ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตรงไปตรงนู้นนะ ผ่านด่านตรงนู้น ซ้ายมือจะไปเกาะแสมสาร แต่เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วตรงนู้นก่อนค่ะ อันนี้ซื้อตั๋วเสร็จแล้ว นี่ วันนี้เรามากัน7คน นี่เลยซื้อตั๋วแล้วนะคะ ผู้ใหญ่หน้าตาแบบนี้เลยจะ300ถ้าเด็กเล็กๆหน้าตาแบบนี้เลยเล็กๆจะ250นะคะ นี่หน้าตาแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะรวม300เนี่ยจะรวมบริการรถ2แถวนะ พาไปตรงท่าเรือค่ะ ท่าเรือที่เราจะไปขึ้นเรือ
กลับมาขึ้น พิพิธภัณฑ์ฟรีนะครับ
ใช่ใช่ขึ้นพิพิธภัณฑ์ฟรีด้วย แล้วก็ค่า2แถวเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะแนะนำห้องน้ำตรงบริเวณท่าเรือตรงร้านอาหารนะคะ ถ้าที่เกาะอ่ะ ห้องน้ำอ่ะถ้าคนมันเยอะหรืออะไรอะเราสามารถมาอาบที่นี่ก็ได้นะคะ ลงจากเรือแล้วก็มาอาบ ตรงสะพานก็คือมีห้องอาบน้ำเป็นอาบน้ำรวมก็มีนี่ นะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำอะค่ะ ห้องน้ำเป็นยังกระถ้ำเลยอะเนี่ยค่ะ ก็สะดวกอยู่ ทุกห้องมีฝักบัวมีห้องน้ำเยอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่เดี๋ยวเรือที่ตรงจอดตรงนู้นนะคะจะไปเกาะขามเกาะแสมสารเนาะเนี่ยค่ะ ที่บอกว่าห้องน้ำ ตรงฝั่งที่เราสามารถขึ้นมาอาบน้ำได้คือตรงนี้ ตรงร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารนาวีซิลคลับเฮาส์ มาค่ะ เรือมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เขาให้เรานั่งรอตรงนี้เนาะ รถมาจอดตรงนี้เนาะ มาจากตรงนั้นจอดรถตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือจะไปขึ้นไปจอดตรงที่เขาให้จอดก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่เรียกว่าท่าเรือเขาหมาจอ นั่นนะคะ เรือที่จะไปแสมสารและเกาะขามก็คือท่าเรือเดียวกัน แต่ตอนนี้เราจะไปเกาะขาม เราก็จะไปขึ้นเรือก่อน เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่าเรือสำหรับเกาะขามมาแล้ว เรือสำหรับแสมสารมาแล้ว เราก็ไปตามเขา แล้วก็เตรียมบัตรนะคะ ถ้ามีบัตรเราก็ขึ้นเรือเราก็ต้องใช้บัตรด้วยเหมือนกันที่เราซื้อมาเนาะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำนะคะ ผ้าปิดจมูกค่ะ ที่นี่เขาก็มีจุดคัดกรองนะคะ ก่อนจะเข้ามาตรงนี้ก็จะมีพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยเหมือนกัน แล้วก็ให้ใส่ผ้าปิดจมูกนะคะ พกมาด้วย ปลาเยอะมากเลย เตรียมบัตรต่อคิวค่ะ ต่อคิวเตรียมขึ้นเรือ เห็นไหม เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
ข้าวเหนียวไหมครับที่เหลือจากต้องการข้าวเหนียวไหมครับซื้อไปทานได้นะครับ ซื้อไปทานเกาะขามได้นะครับเกาะขามครับผมแสมสารใช่ไหมครับ
มีข้าวเหนียวนะ ซื้อไปกินที่เกาะได้ด้วย นี่เรือที่เราจะไปนะ
บอกครับ
ขึ้นเรือมาแล้วก็จับจองที่นั่งได้เลยค่ะ มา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  จะนั่งโน้นนั่งตากแดดได้หมดเลย จะไปนั่งในร่มก็นู่นมีสแลนบัง เราจะมาชมวิวกันข้างนอก เรามาชมวิวกันท้ายเรือนะ ตรงนี้มีข้าวเหนียวขายนะห่อละ20 บาท ถึงแล้วค่ะ บ๊ายบาย นู่นปลาเต็มเลย เนี่ยดำๆเนี่ยปลา ตรงนี้ที่มีจุดไข่ปลานะคะ ไข่ปลาเหลืองๆตรงที่ที่เราจะไปดำน้ำสน็อกเกิลได้ก็คือจะมีพวกทุ่นอะไรนะอะไรนะดอกไม้ทะเลนะคะ ส่วนตรงเนี้ยกลมๆตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นที่อยู่ของ ปลานีโมตัวใหญ่ๆเลยจะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงขอบๆตรงนั้นนะคะจะเป็นพวก ดอกไม้ทะเลแล้วก็เป็นพวกปลาการ์ตูน ถึงแล้ว วันนี้มาน้ำเยอะแล้วนี่น้ำใสมากเลยอ่ะ ก่อนจะมาเที่ยวทะเลดูระดับน้ำของ แอปดูระดับน้ำก่อนก็ได้นะคะ น้ำขึ้นน้ำลงเพื่อความสนุกในการดำน้ำนี่เห็นไหมตรงเนี้ย เหลืองๆเนี่ยค่ะ ตรงนั้นแหละ ตีฟินไปเลยเอ้ยไม่ใช่ตีฟิน ตีเท้าไปเลยตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีปลานีโมตัวเบลอเลยสวยมากเลยปลาการ์ตูน ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่เดี๋ยวมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารเขาจะมาคอยดูแลอำนวยความสะดวก เราให้เขาลากไปได้นะ ดูเราดำน้ำ เราจะได้ไม่ต้องตีขาไปเอง เจริญหูเจริญตา <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า โน่นนะเป็นเรือท้องกระจกตรงโน้น20 บาทค่ะค่าบำรุงสถานที่เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปดูเรือท้องกระจกแต่วันนี้เราจะไม่ไป เพราะว่า น้ำมันขึ้นเยอะอะเคยไปแล้วครั้งนั้นมันมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยอะค่ะแต่น้ำมันใสนะ เดี๋ยวเราไปตรงที่ทำการก่อนไปจับจองชูชีพนะแล้วก็ หน้ากาก อุปกรณ์เสื่อหรือเปลผ้าใบตรงนู้น นี่ค่ะชายฝั่งก็จับจองกันไปนะคะใครมาก่อนสุมทุมพุ่มไม้ตรงไหนก็จับจองกันเลยค่ะ ลูกเด็กเล็กแดงอยากนั่งตรงไหนนั่งเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปเอาเสื่อนะคะ เปลผ้าใบเมื่อสักครู่นี้ ตัวละ40นะคะมัดจำ20คือเอาเปลตัวเก้าอี้ผ้าใบนะคะเอามาคืนก็จะได้คืน20เสื่อนะคะ20 บาท มีเรือแคนูด้วยรู้สึกจะ100นะ นี่จ้ะน้ำใสใส ถึงแล้วนะคะ ไม่ได้มาป้ายนี้เราจะมาไม่ถึงนะ นี่ค่ะน้ำใสมากเลย มาถึงแล้วนะคะ เราก็มาเลือกชูชีพค่ะ จุดบริการชูชีพตรงนี้ฟรีนะคะ ใส่เสื้อชูชีพด้วย ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ชายหญิง แล้วด้านนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวของอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมนุ่น เดี๋ยวจะพาไปดูทั่วๆ อาหารการกินเยอะมากค่ะ อยู่ฝั่งตรงนู้น แล้วก็ฝั่งตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเลือกชูชีพกันก่อน นี่เลยค่ะ วัดเอาเลยเลือกตามไซส์ รักชอบสีไหนเลือกเลย มีของเด็กมีนะ นี่ไง วันนี้มากัน7คนกำลังเลือกอยู่ นี่ค่ะ เลือกได้แล้ว7ตัว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูเสื่อกันตรงนู้น แล้วก็รับอุปกรณ์สน็อกเกิลกันตรงนู้นด้วยเหมือนกัน นี่เลย จุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ตรงนี้ มีหน้ากาก นี่ค่ะค่าบริการ ไปดูกันกินอะไร มีอะไรกินมั่ง ราคาก็ประมาณนี้นะ 50 บาท มีหมูปิ้ง ชิ้นทอด อาหารตามสั่ง หุยมีคนละครึ่งด้วยอ่ะ <laughs> ไก่ทอด สิ นี่ มีโต๊ะให้นั่งกิน ตรงนี้มีอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือเกาะขาม ตรงนี้ร้านยำ ไปเรียกพี่นางมาดิ
ทานข้าวได้นะครับ
นี่
หลากหลายเมนูสามารถเลือกได้เลยนะครับ ร้านยำจะมีคนละครึ่งด้วยนะครับ
นี่มีคนละครึ่งด้วยอ่ะ โทรศัพท์ไม่ได้เอามา
อ๋อ
<laughs> ไม่มีจ้ะไม่มี นี่มีลูกชิ้นด้วย มีหลายอย่างนี่ มีคนละครึ่งด้วย กินอันนี้ไหม มียำ ป้าเอาอะไรไหม ยำ ว้าว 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 สนุกไหมลูก
สนุกครับ
วันนี้คลื่นแรงไปหน่อยค่ะ เพราะว่า มีฝนตก
อากาศ
เล่นน้ำทะเลอิ่มหนำสำราญดีแล้วค่ะ ได้เวลากลับแล้ว นู่นใสใส ใสมากแต่ก็แรงมากเช่นกัน วันนี้นะวันนี้ ใสแล้วก็คลื่นแรงนิดนึง นู่นนู่นนู่น ไม่ตั้งแต่มาเรามาเที่ยวเรือรอบแรกนะ น้ำไม่ลงเลยอะ เลยค่ะ ตรงนี้ตรงเรือที่เราจะกำลังจะกลับ โน่น อ๋อปลาเยอะแยะเลย ตอนนี้เรากำลังจะต่อ แถวขึ้นเรือนะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับค่ะ กลับฝั่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมง เดี๋ยวเราจะกลับฝั่งแล้วค่ะ ยังไง คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ